วันนี้ผมเจอใครนะครับให้ทายนะครับโค้ชไอติม แอล เอส นะครับอ่ากลับมาแล้วนะครับถ่ายนิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูเล่นโปรแกรมอะไรนะครับยกมือซ้ายแตะเท้าขวานะครับแยกประสาทให้มือซ้ายกับเท้าขวาเนี่ย coordination กันประสานกัน จะทำสลับกันทั้งซ้ายทั้งขวา พอมือขวาก็แตะเท้าซ้ายนะครับทำข้างละยี่สิบครั้ง นะครับยืดก้นสะโพกนะครับไหล่หลังแขนลองฝึกดู นะครับไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะบางคนทำไม่ได้เพราะว่าตึงแล้วก็ติดพุงเวลายกแขนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูตัวอย่างง่ายๆก่อน อันนี้เป็นท่า squat นะครับย่อลงแล้วเตะ front kick หนึ่งครั้ง นะครับ squat ลงหายใจเข้าเตะขึ้นหายใจออกทำต่อเนื่องกัน นะครับหกสิบวินาที นะครับช้าๆนะครับไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายลองดู นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนบอกว่าโค้ชขอเหนื่อยๆได้ไหมวันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจัดให้เลย นะครับเล่นหนักจัดเต็ม นะครับก็จะเล่นโปรแกรมละหนึ่งนาทีนะครับเล่นพักประมาณหนึ่งนาทีเล่นหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับจริงๆอยากจะเล่นสองท่านะครับแต่ว่าไม่ไหวนะครับเพราะว่าเริ่มเหนื่อยปุ๊บจะชวนโค้ชคุยแล้วเพราะฉะนั้นก็เอาเท่าที่ได้ก่อน นะครับนักเรียนบอกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะอ่าแสดงว่าไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนกันนะเนี่ย ช่วงนี้อาจจะกินเยอะนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันอีกทีนึง นะครับลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำท่าละสามเซตนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นสองท่านะครับแต่ว่าไม่ติดกันนะอีกท่าหนึ่งก็จะให้พักแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็นท่าอะไรนะครับ ท่าที่ไม่หนักมากนะครับใช้ตัวเองเป็นน้ำหนักนะครับเราต้องมีการใช้กล้ามเนื้อขาร่วมด้วย นะครับมีกระโดดเล็กน้อยก็เป็น jack squat นะครับเอามือแตะพื้น นะครับยังไม่ต้องถือดัมเบล นะครับทำสลับกันนะครับซ้ายขวามือขวาแตะพื้นกระโดดชิดมือซ้ายแตะพื้น นะครับจะฝึกจากสิบครั้งก็ได้ยี่สิบครั้งก็ได้ หรือว่าจะเล่นเป็นเวลาแบบผมก็ได้ นะครับท่านี้อาจจะไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับลองเริ่มต้นกับสามสิบวิดูก่อนเราจะพักนานนิดนึง นะครับเล่นสามสิบพักหนึ่งนาทีสลับไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันเหนื่อยไงฮะมันจะเข้มข้นเกินไปนะครับ
ไปสามสิบวิ
อีกสามสิบเหรอ
ใช่ เหมือนแวมไพร์อ่ะไม่โดนแดดอ่ะผิวขาว อีกยี่สิบวิตีมา เหนื่อยวันนี้พรุ่งนี้ก็เหนื่อย สิบวิสุดท้าย
ขาจะหักแล้วนะ
จริงๆตีมา ช่วยหน่อยเร็ว เซตสุดท้ายแล้วเนี่ย ห้า
สี่
สี่ สามสองหนึ่งโอเคพอ
โอ้โห
จริงๆ วันนี้ฝึกหลายท่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาฝากแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะจบด้วย Battle Rope นะครับ เพราะว่าจะใช้ upper body เยอะกว่าช่วงล่างนะครับ ก็จะเน้นแขนนะครับ กางขา ขากว้างแล้วตีระหว่างขาตรงกลางนะครับ ขาแคบแล้วตีขาด้านนอก ทำสลับกัน กว้างๆแคบๆนะครับ ฝึกแยกประสาทนิดนึงนะครับ เห็นไหมอ้า ชิด อ้า ชิดนะครับ เล่นแบบนี้ประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะครับ หรือว่าถ้าขี้เกียจนับเราจะฝึกประมาณ สามสิบ วินาที สาม รอบนะครับ เล่น สามสิบ พัก หกสิบ อะไรก็ตามที่กระโดดแล้วก็เข้มข้นมากๆนะครับ High intensity เนี่ยก็จะค่อนข้างสูงนิดนึง เพราะฉะนั้นอาจจะต้องพักนานนิดนึงขึ้นแล้วแต่คนแล้วแต่เคสนะครับ แล้วก็ลองดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ใครที่น้ำหนักตัวเยอะๆเนี่ยกลับมาออกกำลังกายนะครับ ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ หุ่นจ้ำม่ำก็แข็งแรงได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสุขภาพดีแข็งแรง ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นตั้งใจนะครับทุกคน